It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD สวัสดีครับ โอ้บอกแล้วช่องจ่าไม่ธรรมดา วันนี้จ่าพามาดูบรรยากาศ ลองดูสิครับว่า อันนี้มันคืออีหยัง โอ้เจ๋ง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  เลี้ยวละเลี้ยวละเลี้ยวละ แต่คำถามจ่าที่อยากจะถามนะครับ คือว่าลองดูสิครับว่า สองเครื่องนั้นที่จอดอยู่มันคือเครื่องบินอะไร และเขาจอดไว้เพื่อทำอะไร แล้วฮอตรงนั้นกำลังจะไปไหน ไปกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ โอ้โห แม่เจ้าพระเจ้าจอร์จบินฝึกบินกันอีกละ ฝึกบินกันอีกละ บินกันอยู่นั่นละ แต่ว่าสองลำนี้ ถ้าให้จ่าเดานะ ต้องเป็นแบบหน่วยรบพิเศษอะไรเงี้ย เพราะว่ากองทัพเรือเขาก็ต้องมีเตรียมตัวไว้นะครับ เพื่อให้หน่วยรบพิเศษบินออกทันที โหพูดแล้ว อุ้ย มันตึงมั่วขนาดแต่ว่าดูนะครับ นี่กำลังฝึกบินอยู่ นี่ มันตึงคือขนาดแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คือเนี่ยช่องจ่ามันตึงแบบธรรมดาปามาดูอย่างแปลกๆเนี่ย เขาเนาะเนี่ยไปไหนกันเนี่ยบินเนี่ยโอ้บินกันม่วนซ้อมแต่ซ้อมว่าเนี่ย ซ้อมกันแถมเมาะ สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับบรรยากาศ ซานดิเอโก สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD เจอกันอีกแล้วกับจ่าโอครับผม วันนี้มามาดแปลกๆ มามาดสไตล์อเมริกันฟุตบอล ถ้าใครตามอเมริกันฟุตบอลก็คงรู้นะครับว่า อเมริกันฟุตบอล season ฤดูนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทีมจ่าถ้าใครยังไม่รู้นะครับ คือทีม ฟิลาเดลเฟียอีโก้นะครับอีโก้นกอินทรีเราก็จะเล่นตีมแบบนี้ Fly Eagle Fly Fly Eagle Fly นะครับ คือบินครับ นกอินทรีบินนะ ทีมของจ่าเองนะใครอยากสนใจก็ลอง Google ดูครับ Philadelphia Eagle นะครับ โอเค วันนี้จ่ามาคุยเรื่องอะไรเหรอครับ เรื่องวันนี้ขอเอาสาระแล้วกัน มีคลิป2คลิปที่ผ่านไป พาไปดูชีวิตประจำวันของจ่ากินยังไง เอาขวดไปขายยังไงชีวิตอยู่นะครับ วันนี้ เราจะมาสาระละกัน สาระที่จ่าจะมาพูดถึงก็คือได้มี มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพี่ จิราวัฒน์นะครับ ได้คอมเมนต์ใน YouTube ของจ่าและจ่าคิดว่ามันเป็น ข้อมูลที่ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามา ดูซิว่าความคล้ายคลึงกับสิ่งที่พี่จิราวัฒน์ได้เขียนไว้เหมือนของกองทัพเรืออเมริกาหรือเปล่าต้องตามมาดูนะครับ พี่แกได้เขียนว่า ทหารเรืออเมริกาจะแยกเป็นพรรคไหมครับ อันได้แก่นะครับ แกก็จะถามว่าอเมริกาแยกเป็นพรรคหรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยนะ เมื่อก่อนจ่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรรคคืออะไร ตอนแรกจ่านึกว่าพรรคการเมืองด้วยซ้ำเพราะมันสะกดเหมือนกันเลย พอพานรอเรือรอเรือ คอควายนะครับ จ่าก็ไม่ได้รู้ว่าพรรคนี่ก็คือแบบเหมือน department หรือว่า หน่วย unit นี้ในเรือแต่คำที่ง่ายๆคือ department แล้วกัน department เนาะ พี่แกก็ได้ถามว่าในกองทัพอเมริกาแยกเป็นพรรคๆไหมพรรคที่ 1 ได้แก่ 1พรรคนาวินนะครับพรรคนาวินเกี่ยวข้องกับการเดินเรือ และงานตามสายสะพานเดินเรือ เช่นเหล่าโซน่าอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้ากำลัง ต้นหน เป็นต้นหนนี่จ่าไม่รู้เลยคืออะไรนะครับ ใครที่ฟังถึงจุดนี้แล้วคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับ เพราะว่า ต้นหนนี่จ่าไม่รู้เลยแปลว่าอะไร นั่นคือพรรคนาวินนะครับพรรคที่2คือพรรคกรินนะครับ หรือกริน พรรคคงเป็นพรรคกรินมากกว่านะครับพรรคกรินเกี่ยวข้องงานช่างต่างๆภายในเรือเช่นช่างประจำห้องเครื่องต่างๆวิศวกรเป็นต้น และก็จะมีพรรคที่3นะครับ นั่นก็คือพรรคไทยเพื่อไทยไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นไปไม่ถูกเลย <laughs> พรรคที่3คือพรรคพิเศษนะครับพรรคพิเศษเกี่ยวข้องกับงานด้านสนับสนุนหรือช่วยสนับสนุนเช่นเหล่าทหารพระธรรมนูญ พระราธิการ สารบาล อูจ่าต้องอ่านผิดแน่เลยสารบาลเนาะ เหมือนจ่า บัญชีเสนารักษ์ทหารสารวัตร วงเล็บ MP อุทกศาสตร์เป็นต้นโอ้ สุดยอดเลยอะสรุปแปลว่าแบ่งกันเป็น3พรรคเนาะ แล้วพี่แกก็ได้เขียนมาอีกว่ายกเว้นพรรคนาวิกโยธินมีเฉพาะที่ไทยไม่แยกเหมือนอเมริกาและเนวี่เซียลอเมริกาขึ้นตรงกับพรรคใดในกองทัพเรือครับคำถามดีอีกละเนวี่เซียลไปตกอยู่พรรคไหน ในไทยรับจากทุกพรรคภาค ในไทยรับจากทุกพรรคหากทหารนายนั้นจบหลักสูตรและจะขึ้นสังกัดใหม่กับหน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเลยครับโอ้โห ข้อมูลดีมากๆเลยเป็นข้อมูลที่ มีความคล้ายคลึงกันแต่ทางกองทัพเรืออเมริกาจ่าว่ามันเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยแล้วก็ มันเป็นความรู้ที่จ่าคิดว่า มันคล้ายคลึงกับกองทัพเรืออเมริกามากพอสมควรนะครับ แต่ อเมริกาแบ่งไปทั้งหมดนะครับ4พรรค 4พรรคเหมือนกันนี่พ่อจ่าเข้าใจคำว่าพรรคแปลว่าอะไรแล้วพรรคนะครับสรุปแล้วอเมริกาแบ่งทั้งหมดเป็น4พรรค แต่พรรคเนี่ยจะดูออกได้ ด้วยสีนะครับสี ว่าสีอะไรคือพรรคนี้พรรคนี้พรรคนี้นะ ถ้าจ่าจะเทียบกับสิ่งที่พี่ จิราวัฒน์นะครับได้พูดมา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ พรรคกรินนะก็คือพรรค engineering นะครับหรือว่าอะไรที่เป็นทหารช่างวิศวะช่างยนต์ช่างอะไรก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับ เครื่องยนต์ของเรือนะครับของเรือนะ คือพรรคกรินเราก็จะเรียกว่า Fire Engineering Department หรือว่า Fireman นะครับส่วนคนกลุ่มนี้เนี่ย สีของเขาจะเป็นสีแดง สีแดงที่เป็นขีดนะ อย่าเพิ่งไปงงกับสีของ สีแดงของจ่าตรีจ่าโทจ่าเอกอย่าเพิ่งไป เรามาถึง3เส้นของพลทหารนะสีแดงจะมี3ขีด2ขีดนะพลทหารขั้นที่1พลทหารขั้นที่2พลทหารขั้นที่3มันจะเป็นขีดเฉียงเฉียงเดี๋ยวจะเอารูปแปะไว้ให้ดู ตรงนี้เขาเรียกว่า fireman นะครับแล้วก็ จะเป็นพวกวิศวะช่างยนต์ห้องเครื่อง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ของเรือนะครับ นั่นคือพรรคกริน แล้วก่อน แล้วพรรคนาวินนะครับ เกี่ยวกับการเดินเรือโอเคพรรคนาวินก็คือ เป็นทุกอย่าง เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปพรรค อย่าไปพรรคนาวิน เราพรรคนาวินนี่ขอเก็บไว้ท้ายเดี๋ยวจะถึงบางอ้อนะจะขอไปพรรคพิเศษ ของเราไม่มีพรรคพิเศษ เราไม่มีพรรคพิเศษเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะคล้ายคลึงกับกองทัพเรืออเมริกามากที่สุดก็จะเป็นพรรคนาวินกับพรรคกรินนะครับพรรคกรินก็เป็น engineer ตรงๆเลยนะคราวนี้ จ่าพูดไปสีแดงแล้วอันนี้เดี๋ยวจ่าจะแปะต่อไปก็คือสีเขียว สีเขียวมันก็จะเป็นขีด1ขีด2ขีด3นะ ถ้าคนนั้นเป็นขีด1ขีด2และเป็นสีเขียวเราจะรู้ทันทีเลยว่าคนนั้นเขาเป็นพรรค Aviation เป็นพรรคการบินสายการบินทุกอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องบินในบนเรือ เขาจะเป็นสีเขียว เห็นไหม สีเขียวครับ พวกนี้ของกองทัพเรือจะรู้ทันทีเลยว่าคนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับสายการบินไม่ว่าจะเป็นเอกสารการบินหรือว่าเครื่องยนต์การบินช่างไฟการบินทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องบินจะเป็นสีเขียวหมด นะ คราวนี้เรามีสีแดงมีสีเขียวละ ต่อไปเราจะไปสี ฟ้าอ่อนโอ้ไม่รู้ละสิสีฟ้าอ่อนเหมือนกับเดิมครับพลทหารขั้นที่1พลทหารขั้นที่2ก็จะมี2ขีดพลทหารขั้นที่3ก็จะมี3ขีดและถ้าเราเห็นสีของเขาเป็นสีฟ้าอ่อนเรารู้ทันทีเขาคือหน่วย โยธาหรือเปล่าจ่าไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าเป็น construction battalion นะครับก็จะเป็นพวก CB พวก CB น้องๆพวกนี้ก็จะเป็น construction ที่เป็นพวกก่อสร้าง สร้างตึกสร้างถนนสร้างทุกอย่างเขาจะทำงานทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการสร้างตึก มีทั้งหมด3สีด้วยกัน แค่นั้น นะครับสีแดง engineering ทุกอย่างในเรือนะวิศวะทุกอย่างที่เกี่ยวกับในเรือ สีเขียวก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินทุกอย่างที่อยู่บนเรือ แล้วก็สีฟ้าอ่อนเป็นที่ไม่ได้อยู่บนเรือแต่เป็นพวก CB ที่ก่อสร้างทุกอย่างในค่าย นะก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น3สี ก็จะเป็น3พรรคเหมือนคล้ายๆที่พี่จิราวัฒน์ได้พูดมา สีที่4คือสีขาว เอางง สีขาวนะครับก็จะเกี่ยวกับ ตรงนี้ก็จะคล้ายทุกอย่างเกี่ยวกับที่พี่จิราวัฒน์พูดมานะครับ ก็คือเดี๋ยวก่อนนะจะหารูปก่อน มันคือพรรคนาวินเกี่ยวข้องกับการเดินเรือและงานตามสายสะพานเดินเรือ นี่คือพรรคนาวินแต่ว่าทุกอย่าง ที่ไม่ได้ตกเป็นสีเขียวสีแดงสีฟ้าอ่อน สีงานอื่นๆก็จะตกมาอยู่พรรคนาวินหมดเลย แม้กระทั่งเสนารักษ์แม้กระทั่งหน่วยเนวี่ซีลหน่วยรบพิเศษต่างๆตกมาอยู่ หน่วย พรรคนาวินหมดเลย ในที่จ่าเคยอ่านไปตอนแรกก็จะบอกว่า ไปอยู่กับหน่วยสงครามพิเศษต่างๆไม่เกี่ยวกัน ของหน่วยเซียวก็กลับมาอยู่พรรคนาวินคือเขาจะอยู่ภาษาศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า seaman นะครับ seaman ไม่ใช่ seaman นะครับ <laughs> seaman นะครับ ส่วนสีแดงก็ fireman ส่วนสี เขียวก็คือ airman หรือ airman นะครับ ก็จะเป็นพรรคต่างๆของกองทัพเรือและพรรคสีฟ้าอ่อนก็เป็นพรรคพวกโยธาพวกก่อสร้างต่างๆมีทั้งหมด4พรรคด้วยกัน เราจะแบ่งพรรคกันแบบนั้นนะครับ แต่พอมาเป็นจ่าตรีจ่าโทจ่าเอกสีพวกนั้นจะหายไปทันทีทุกคนจะเป็นสีแดงหมด เพราะว่าเขาถือว่า พอมาแล้วไม่ว่าคุณจะสีอะไรตั้งแต่มาพอเรามาเริ่มเป็น จ่าตรีขึ้นไปเนี่ยคือคุณคือผู้นำแล้ว คุณคือผู้นำของพลทหารและคุณจะถูกสร้างมาเพื่อเป็น จ่าโทจ่าเอกพันจ่าตรีและขึ้นไป เพราะฉะนั้นสีต่างๆที่เราเห็นที่จ่าได้แปะไว้ก่อนหน้านี้มันจะหายไปโดยปริยาย แต่ว่าความเป็นพรรค ยังเป็นอยู่เรายังเข้าใจอยู่แต่เราจะไม่แบ่งกันในสีแล้วในตอนนั้นเพราะเราขึ้นมาเป็นระดับจ่าตรีจ่าโทขึ้นไปเนี่ย คือคุณเป็นผู้นำแล้ว นะครับ ก็ มีความคล้ายคลึงกันนิดๆแต่ยังแตกต่างกันอีกเยอะ นี่ก็คือมุมมองของไม่ใช่มุมมองสินี่คือโครงสร้างของกองทัพเรืออเมริกาพลทหารต่างๆจะถูกแยกไปทั้งหมด3ขั้นนะครับพลทหารขั้นที่1พลทหารขั้นที่2พลทหารขั้นที่3และน้องๆพวกนี้ก็จะถูกแบ่งสี ให้ตรงเข้ากับพรรคต่างๆที่เขาเข้ามาทำงานในกองทัพเรือแต่พอเขาติดยศเป็นจ่าตรีขึ้นไปแล้วจะเป็นสีแดงหมด นะแล้วก็ จะเป็นสีแดงตลอดเดี๋ยวจะมีท่านถามต่อเอาจ่าแล้วสีทองอ่ะ <laughs> สีทองมันไม่เกี่ยวกับพรรคหรือว่าพรรคนาวินพรรคกรินพรรคอะไรต่างๆไม่เกี่ยวกันเลยสีทองคือทหารคนนั้นได้บรรจุ จะเปลี่ยนเป็นทองเมื่อครบ12ปีในอายุข้าราชการหรืออายุ รัฐการในกองทัพอเมริกาในกองทัพเรืออเมริกาพอครบ12ปีเมื่อไหร่สีแดงจะกลายเป็นสีทองและสีทองก็แปลว่าทหารผู้นั้นหรือคนนั้น ไม่เคยผิดวินัยไม่เคยขึ้นศาลไม่เคยไปขึ้นผิดวินัยอะไรกับกฎของทหารที่มีอยู่นะครับนี่แหละครับคือโครงสร้างของกองทัพเรืออเมริกาหวังว่าพี่น้องทางบ้านจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากจ่าวันนี้คลิปอาจจะไม่มีขำไม่มีตลกไม่มีหัวเราะแต่เขาบอกว่ามีสาระนิดๆหน่อยๆเนาะเพิ่มสีสันหน่อยครับวันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กับ topic ใหม่ๆ hot ๆใครอยากให้จ่าพิมพ์อะไรพูดอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนนะครับชอบเสื้อจ่าไหมอันแน่โอเคครับสวัสดีครับไปแล้วครับ You need me, bro?